Happy Birthday พี่บัมจ้า เหมือนลอยกระทงอ่ะ
มันร้อนมันจะให้เต้นเหรอ เอ่อ มันคือเงินฮ่องกงเหรอ ใช่ไหม
Happy Birthday พี่บัมจ้า ไม่ใช่คุณบอลลูนนะคะ
โอ้ยเจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบขึ้นไปมันก็ดับ
ฮะ
ปาดไฟคือเฮ็ดบนคักแต่เจี๊ยบ
จริงเหรอ มีคนบอกว่าถ้าถ้า ถ้าได้ถือเงินสกุลของต่างประเทศเราจะได้เดินทางไปต่างประเทศ
โอ้
เฮ้ ประเทศไหนนอกเนี่ย ไปฮ่องกงเหรอคะ
หนูบอกให้เขาไปซื้อเค้กเดี๋ยวจะเพอร์ไพรส์ให้
เอาจริงนะฮ่องกงยังไม่เคยไปเลยแล้วก็
ให้พี่บัมไปซื้อเองอ่ะ
ก็เป็นหนึ่งในประเทศที่อยู่ในความฝันเหมือนกันนะคะ
เอาทิชชู่อุดก่อนนี่อุ้ย
สาธุ ขอบคุณหลายๆค่ะ
เหรอ
ขอบคุณ
เอาทิชชู่อีกอันหนึ่ง
อาจารย์ อ้าวยังไม่ส่งแดนเซอร์ลงเหรอ
ไปเลยไปเลย
ก่อนส่ง โอ้ อ้าวทำไมอุดจมูกอ่ะโอ้ย เดี๋ยวนะ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดน้องบาม แล้วก็มีโบด้วยเอาโบโบ ย้อนหลังย้อนหลังสองคน ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ให้พี่น้องบ้านเราได้ร่วมอวยพรนะคะนี่คือ เค้ก ทุเรียนหลงหลินลับแลนะคะ ได้ไหมได้ไหมขยับมา ฝั่งนี้ก็คือ ปิดทำไมเนี่ยหอมออก โอ้โหน่ากินน่ากินมากเลยขอพูดกินเลยนะ อ่าก็อวยพรให้บามกับ
เอ๊ะไฟไฟแช็กอะ
โบนะคะมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงเนาะแล้วก็มีงานคอนเสิร์ตเยอะๆไปด้วยกันนะคะวันนี้ขอบคุณพี่น้องชาวลับแลมากๆนะคะที่
แนท ไปอยู่ฝั่งโน้นไปอยู่ฝั่งโน้นไม่เห็น
นำเค้ก ทุเรียน หลงหลินลับแลนะคะมาร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับน้องๆทีมงานในวันนี้นะคะอ้าว
ไอ ไอ
Happy birthday เทียนไปหามาจากไหนเนี่ย ทุเรียนอะพอเข้าใจได้นะแต่เทียนเนี่ยเทียนเทียน ไม่มีเพลงเป่าเค้กนะ อุ้ยเลือดออกด้วยอ่ะ อ่า โอเค เดี๋ยวกู เป่าแล้วเป่าแล้ว อ่ากิน กินเลย กินเลย